กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ Koonmean123 Hero นะครับ และวันนี้ผมก็จะมา cast เกม Minecraft นะครับ และมันจะเป็นอย่างไร ไปดูกันนะครับ หมู่บ้าน NPC สามารถทำอะไรได้มั่ง ก็หลายอย่างนะ แลกของได้ ตีมันได้ คุยกับมันก็ได้ อะไรอย่างนี้นะ ขโมยของได้ นะข้างในนี้มันจะมีกล่องนะ จะขโมยก็ได้ แต่ผมไม่เอาดีกว่า มันจะอยู่ในบ้านหลังนี้นะ นี่ยืนเหยียบอยู่หลังคาจะเป็นอย่างนี้ ไว้ดูอยู่ข้างบนก็ได้ เมื่อคุณเจอรูปร่างแบบนี้นะ จะยิงธนูก็ได้นะ ตอน skeleton มานะ ก็ถ้าคุณอยู่บนนี้คุณก็สามารถยิงมันได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ยิงอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะ เข้าไปอยู่ข้างในบ้านก็ได้ เอาหลังก็ได้ นะ จะเอาเตียงมาไว้ตรงนั้นก็ได้ ตรงไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะ แล้วเก็บของก่อน ต่อไปมีพื้นที่ให้เราสร้างเยอะแยะนะ เพียบเลย เนี่ย จะสร้างอะไรก็แล้วแต่คุณนะ คือแบบ พื้นที่สุดจะเยอะก็ว่าได้นะ ถ้าอยากได้ ประโยชน์ของการฆ่าสลามนั่นก็คือ เมื่อคุณฆ่าสลามคุณจะได้ลูกนี้มา ประโยชน์ของมันก็คือ มันสามารถเอาไปทำเป็น ลูกสูบ ไว้ใช้กับอันนี้ นะฮะ ก็ใช้อย่างนี้นะแล้วก็อย่างนี้ คุณจะได้อันนี้นะ แต่มันต้องใช้ ลูกสูบหนึ่งนะ โอเคถือเป็นอันผ่านแล้วกันนะ ต่อไปเราจะมาเล่นตลกกับพวก NPC กันนะ เหมือน part นั้นนะ แต่ผมไม่ได้พิมพ์นะ เริ่มจากลุงคนไหนก่อนดีล่ะนี่ <laughs> เฮ้ย ลุงไม่เกี่ยวดู บ่เกี่ยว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 โอเคลุงทั้งสองคนไม่เกี่ยวนะ แล้วมายืนมองหน้าทำเพื่อ เดี๋ยวมาตี มาใส่ไม่เกี่ยวก็เอาไปดิเอาไปดิ นี่หนีนี่นี่แน่หนีหนีนี่แน่ แลกอะไรได้ไหมไม่เอาไม่เอาไฟแช็กไม่เอาไฟแช็กมืดแล้ว เราสามารถปล่อยซอมบี้ให้ชาวบ้านกลัวได้นะ เราจะมาเล่นกับชาวบ้านโดยใช้ซอมบี้นะ เอางงอะสิเอางงนะสิโอ้ย NPC ด้วย ไปเลยซอมบี้ อันนี้เดียวก็พอนะมันเดี๋ยวมันก็ตกนะ เฮ้ยไม่ซอมบี้เข้าบ้านเราต้องสร้างโกเลมนะ สร้างอย่างนี้ เดินเร็วๆไปไหม เออดีดีดีเคลียร์ดิ ทีให้เคลียร์ไม่เคลียร์ ลองอันนี้ มันก็มีค่าเท่ากันนะ แต่ลองอันนี้ดีกว่า ตัวนี้วิ่งไปเลยนะ ก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้มากนะเช้าไปเลย ประตูแทบพังนะ ประตูเดี๋ยวซ่อมให้ก็ได้ จะมาเดินทำไมตรงนี้ ตบให้ตบให้นี่ไงแรกได้ไหมโอ้ คุกกี้เฮ้ยกินคุกกี้อ่ะเอามานี่ฉันจะกินคุกกี้ฉันจะกินคุกกี้ ฉันจะกินคุกกี้ อ่ะคุกกี้เอาไป เฮ้ยไอ้จริงเหรอเนี่ยไอ้จริงเหรอโอ้สุดยอดไปเลยอ่ะฉันอยากได้อ่ะงั้น จะเดินไปไหนนะเอออยู่นิ่งๆไปไหม เอาอะไร กูไม่เอาละ มันต้องเปิด ไอ้บ้า ไอ้บ้า ลงแลกได้แล้วมั่งเนี่ยฮะ โอ้ผมรู้ แลกอะไรได้มั่ง ลูกธนู ไม่เอา แล้วมาต่อยกูทำไม คุกกี้ไม่เอา ไม่ชอบ3 อันก็พอละ ยิ้มหน่อยสิชีสไปแล้ว ไม่เอาแล้ว มันยุ่งสักเหลือเกินขณะนี้ก็ได้เวลาแล้วนะฮะ เป็นอันสมควรนะ นั่นก็คือคุณ เงียบแป๊บ อ่ะนั่นก็คือ คุณต้อง แกล้งชาวบ้านนะ ชาวบ้านชาวเมืองเขาจะโดนแกล้งอย่างง่ายๆนะ เดี๋ยวผมจะรอให้เขามาตกกับดักนะ วิธีการสร้างกับดักนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากนะ จะสร้างยังไงก็ได้มันแล้วแต่คุณนะ เดี๋ยวผมจะสร้างแบบฮาๆนะ อ่ะผมจะเอาเป็นแบบง่ายๆนะ จะสร้างเอาไว้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็สร้างตรงนี้นะ สร้างอย่างนี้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  ก็ลอยเข้ามาตกกับดักนะ ผมลืม redstone นะ redstone นี่เป็นประโยชน์ที่สำคัญด้วยนะ เป็นประโยชน์ที่สำคัญมาก เมื่อถ้ามันไม่ติดนะ ให้คุณทำอย่างนี้ มันจะติดนะ และให้คุณลากสายไปอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อคุณได้ทำการลากสายเสร็จแล้ว คุณก็ต้องลากอีกข้างหนึ่งด้วยนะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะ และออกมา มันจะช้านะ มันจะเร็วเกินไป คุณต้องใช้อันนี้เนี่ย เราจะมาแกล้ง NPC กันนะ เดี๋ยวหาตัวก่อนนะ โกเลม เกะกะ เอาไหมเนาะ บ๊ายบาย ตายยัง ตายยัง เฮ้ย ทำให้เสียหาย อ๋อ NPC ตอนนี้อยากโดนด้วย เฮ้ย อะไร รู้ไม่เกี่ยว รู้ไม่เกี่ยว เฮ้ย ไม่เกี่ยว เฮ้ย ไม่เกี่ยว เฮ้ย ถ้าไม่เกี่ยวแล้วมายืนทำไมตรงนี้ มายืนทำไมแล้ว เกะกะ เฮ้ย แล้วนี่มันเกิดอะไรเนี่ย ลุงไม่เคยเจอมาก่อนเลย ก็ไม่ต้องเคยเจอดิ อะไรนักหนา เอางี้ลง ว่าไม่อะไรให้ อะไรเหรอ เอาเบ็ดไป จะลากมานี่ ไม่สำเร็จสักที โอ้ ลุงนั่นไปซะละ เอาคนนั้นละกัน มาสิ อะไรล่ะลน ไม่ต้องอะไรละ ไปละลุง ไม่เกี่ยวเด้อ เอ้า ลุงคนนี้ช่างอ่อนไหวเหลือเกิน โอเค เมื่อทำการแกล้งเสร็จแล้วนะ นี่จะเป็น part แรก ของเก็บไว้ดีกว่า ไว้ไปต่อกันใน part 2นะครับ อ่ะ ต่ออีกนิดแล้วกัน คุณจะอยากจะให้ผมทำอะไร ผมก็สามารถทำได้แต่ไม่ทุกอย่างนะ ผมคือ ข้าคือฮีโร่บาย ผู้สร้าง Minecraft เอ้ย ไม่ใช่นะมัน Notch เป็นผู้สร้างเกมนะ ส่วน Herobrine เป็นฝ่ายอาธรรมนะ น้อยเป็นฝ่ายธรรมะ แต่ที่ผมเลือก Herobrine เพราะว่า ตามันสีขาวอะ ผมชอบนะชอบ Herobrine ไม่มีอะไรมากนะ ก็ต้องยืมตัวละครเข้ามาใช้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ก็สนุกกันพอหรือเปล่าครับ ถ้าไม่สนุกก็ ไม่ต้องกดอะไรนะฮะ แต่ถ้าสนุกก็ให้กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามคลิปใหม่ให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ